อ๋อนี่พี่เขาสูงมา แต่มันไม่มีนี่
ต้องกล่าวเองให้
แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าสุ่มง่ายกว่า
ง่ายกว่าไม่
สุ่มแล้วโคตรเหนื่อย
เฮ้ย โอ้
ไม่ให้สามครั้ง
เอา
นี่คู่นี้เท่าไหร่
โอ้ แพงในขายได้ดูดิ
พี่บอลผมพี่เสื้อ
โยจี
น้ำเงินนาฬิกาดำ
โอ้พี่ชอบ
แล้วก็พี่คนนู้นด้วย พี่เสื้อดำ
มึงเราครบทีมยังไม่ค่อยไม่สวยเลยอ่ะ มึงปล่อยรูปต่อเลยหน้าที่มึงไม่มีอะไรมากกว่านี้นะแค่มึงปล่อยรูปมาเรื่อยๆรูปในมือถืออาทิตย์ละรูปสองรูปไอ้เหี้ยเมย์ยังไม่มีเลยสัตว์บางรูปเราบ้าหรือเปล่าเนี่ยเดินมาจ้องหน้า เฮ้ยไม่ต้องพูดเฮ้ย
ได้เลยแน่ๆมันเลยต้องเปิด
เปิดแล้วแบบต้องเปิดยัดเข้าไป
มันเปิดอยู่แล้วแต่มัน
ใช่
ในแล้วตัวอื่นมันก็เข้ามาตามนัดอยู่แล้ว
มาเป๊ะๆเลยมาเป๊ะเลย โอ้ โห แต่ว่ามันหลุดตั้งแต่ชู เป็นทางเลยอ่ะเจาะดีอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
สปีดบอล
ใช่พี่ แล้วคือซอนมันไม่รับแล้วไงพี่มันรอสวนอย่างเดียวอ่ะ
ตัวบอลมันอ่ะ
เออ
ไอตัวบอลมันอ่ะที่ไอ้ที่มันหายอ่ะคือมันรอ
ใช่มันไม่เล่นรับแล้วอ่ะมันรอสวนเลยสองพอเป็นดวล1-1นั่นโอ้โห
ใช่มันเลยเห็นชัดว่าเรา
แม่งแบบ
เสียเปรียบมาก
ความแข็งแรงสูง
ใช่แล้วมันบวกแข็งแรงด้วยโอ้โห
แล้วมันยังเหลือพลังงานอีกเยอะ
มันก็หน่อยนะมันก็ไม่ได้ตื่นขนาด